ตอนนี้ทีมงานของผม ได้เดินทางเข้ามาบริเวณพื้นที่กาดเมืองผี บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองเส้นทางด้วยกันบริเวณที่ทีมงานผมเข้ามาก็จะเป็นทางด้านติดไปทาง เมนหรือป่าช้านั่นเองบริเวณนี้ผมได้เดินทางเข้ามาบริเวณพื้นที่ด้านในเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเห็น เมือง หรือเมืองกาด เมืองผีนั่นเอง ก็จะมองไปบริเวณด้านบน ก็จะเห็น ธรรมชาติที่สวยงามและความน่าทึ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน บริเวณตรงนี้ จัดเป็นบริเวณพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้อ่านศึกษาประวัติความเป็นมา ของเมือง กาด หรือเมืองกาดผีนั่นเอง มีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า มีชาวบ้านแห่งหนึ่ง ได้เดินเข้าไป ในบริเวณพื้นที่ป่า และก็ได้พบเจอ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีตลาดมีผู้คนอาศัยเป็นจำนวนมาก ผู้คนนั้นได้เดิน ซื้อของจับจ่ายบริเวณพื้นที่เมืองนั้นเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ได้กลับบ้าน ความดีใจก็ได้บอกพี่บอกน้อง ได้เงินเยอะระหว่างจับจ่ายใช้สอยหลังจากที่กลับบ้าน จงได้ตกตะลึงสุดท้ายก็ไม่ใช่เงินแต่เป็นใบไม้ก้อนหินนั่นเอง บริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นที่ด้านบนสุดของกาดเมืองผี ตอนนี้ ผมได้เดินไปบริเวณพื้นที่ ศาลาเล็กๆหนึ่งหนึ่ง ก็ได้เหลือบมองไปเห็น องค์พ่อแก่หรือพ่อปู่ฤาษี ทันใดนั้นผมได้ไปกราบพ่อปู่ฤาษี ตอนนี้ผมได้แผนกล้อง บริเวณกาดเมืองผีก็จะเห็นความงามความ สวยงามของหินของธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองโดยบริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นกาดเมืองผีที่น่าเที่ยวน่าทึ่งของ เมืองชัยปราการอีกที่หนึ่งที่อยากให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศไม่ว่าธรรมชาติ เสียงนก จะคงความสมบูรณ์ให้เห็น ถัดนี้ไป กระผมได้ ดูธรรมชาติบริเวณพื้นที่รอบๆเมืองผี ก็ได้เห็นธรรมชาติความสวยงามของเมืองอำเภอชัยปราการ ก็จะเห็นทิวเขาหุบเขา ตลอดจนพี่น้องประชาชน ทำไร่ทำนาทำสวนบริเวณพื้นที่ด้านล่าง ตอนนี้ก็จะเห็นทิวทัศน์อันสวยงามเลยทีเดียว กระผม ก็ จะได้เดินทางกลับบริเวณพื้นที่กาดเมืองผี ตอนนี้ผมและทีมงานทั้งหมดสองคน ได้เดินลง ไปยังบริเวณพื้นที่ด้านล่างเมือง กาดผี บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะขึ้นมาเมืองกาดผีได้ ตอนนี้ทางช่อง Channel ชีวิตจริง ออนทัวร์ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ